นี่นี่ครับเจ้าของนาอยู่นี่ อ่า เจ้าของนาบอกอัดให้เต็มที่ดีอย่างนี้จะห่วงทำไม
เต็มที่เลยไม่หวงเลย
อ่านี่แปลงนู้นก็ของแกนะน่ะนะเขียวๆนะ <laughs>
เลยอ่ะ
โอ้โห อันนี้ยี่สิบกว่าวันใช่ไหมพี่ข้าว
สามสิบสามสิบสามสามสิบสี่วันวันนี้สามสี่
จาก สามสิบสามวัน สาม ไม่ไม่หลอกนะสามสามวันใหญ่ขนาดนี้นะ
จ้าจ้า
โอ้โหดู อ่ะอันนี้ข้าวดีดก็เคยเยอะอยู่นะ
จ้า
อันนี้หมักลดลงไหมพี่ลดลงเยอะไหม
ลดลงลดลงลดลงเยอะเลย
ลด อ่าเยอะเลยนะ
อ่า
แล้ว แล้วดูพี่มันแตกกอดีนะแน่นเลย
จ้า
เออ หว่านเลสไปกี่รอบแล้วพี่
ก็ผ่านไปรอบเดียวอะจ้ะ
อ๋อหว่านเลสไปรอบนึง
เนี่ยรอบสองยังเหลืออีก อีก ประมาณกะว่าห้าสี่สิบกว่าวันก็จะหว่าน
อ๋อสี่สิบกว่าวันจะหว่าน
หว่านไปตอนยี่สิบสามวันหว่านเลสไป
เออ โอ้โหอย่างอย่างใหญ่เลย สี่สิบไร่
สี่สิบ
สี่สิบไร่ โหดูต้นเดี๋ยวต้องซูม
ข้างบนนะไม่ค่อยมีหรอกหญ้าข้าวดงข้าวดีดน้อย
อ๋อยิ่งยิ่งข้างบนนู่นยิ่งเลี่ยมเลย
มี จากมีอีเกาะเนี่ยมันเยอะ
อ่าแต่ว่ามันมันก็เบา
แต่ก็น้อยลงน้อยลง
อ่าเบาลงเนาะ
จ้า
อ่า สวยไหมพี่ถามจริง
สวยอะเด็ก
แต่กอดีนะโอ
<laughs>
้ อันนี้หมักเทนเดอร์แล้วก็หว่านเลส
จ้า
แล้วพ่นกิ่งทองกี่รอบแล้วพี่
ปิ่งทองรู้สึกว่าตอน คุมเลน แล้วก็สองรอบจ้ะ
อ๋อพ่นพ่นกิ่งทองไปสองรอบ
ก่อนไว้ปุ๋ยก่อนวันปุ๋ยรอบ
เออ
ใส่ปุ๋ย
โอ้ย มันเป็นกอเลยนะกอใครกอมันเลยเนาะ
เป็นจอที่ถ่ายให้แมนดูไง
แล้วลากยาวด้วยนะเมื่อกี้ผมถอนดูโหลากยาวปึ๊ดเลย
ยาวยาว ลากยาว
โอ้โหนี่ข้าวสามสิบกว่าวัน มันมันเลยหัวเข่าแล้วมั้งเนี่ย
<laughs>
เมื่อกี้ผมเห็นป้าเดินลงไปเลยหัวเข่าแล้วอะ เก้าห้าโอ้ โหดูเขียว อันนี้เขาเรียกเขียวไม่ล่อแมลง เออคือข้าวดีดลดลง โอ้โหใบมันตั้งนู่นนู่นหลักฐานอยู่นู่น ปักอยู่ตรงนู้นนู่น อันนั้นหลักฐาน
มันก็มีไม่เยอะนะไปเดินเขาดีดอ่ะ
อืม
ถ้าถ้า
โอ้มันเบาเยอะเลย
แค่ส่วนนะ
โอ้เบามากเลย